ผู้เอาประกันชีวิตรู้ว่าตนเองป่วยเป็นมะเร็งมาก่อน แต่แถลงในใบคำขอเอาประกันว่าตนเองมิได้ป่วยเป็นมะเร็ง บริษัทประกันเชื่อตกลงทำสัญญาประกัน ถือว่าสัญญาประกันชีวิตเป็นโมฆียะตามมาตรา 162 เมื่อบริษัทประกันชีวิตบอกล้างสัญญาประกันย่อมตกเป็นโมฆะ ผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ไม่มีสิทธิฟ้องเรียกค่าสินไหม ตามกรมธรรม์กับบริษัทประกันชีวิตได้ หากท่านมีข้อสงสัยต้องการปรึกษา ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ยินดีให้บริการปรึกษาฟรี โทร 0892142456 หรือ 0837395555 และสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ Play Store ในระบบ Android ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ที่แอปพลิเคชัน ปรึกษาคดีฟรี ชปท หรือ ที่แอปพลิเคชัน ทนายความประชาชน หากท่านชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ